เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศดีพร้อมอยู่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ เป็นสไตล์พูลวิลล่าครับ เหมาะอยู่เองนะพูลวิลล่าก็โอเค ปล่อยเช่าทำรีสอร์ทก็เหมาะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบ ไม่ต้องปรับปรุงเยอะครับ เข้าอยู่ได้เลย ห้องครัวกว้างมากเลยครับ กว้างขวางเลยทีเดียวครับ เคาน์เตอร์ครัวก็ยังใหญ่ ซิงค์ล้างจานมีให้ครบๆมีถึง สาม ห้องนอนครับ สอง ห้องน้ำ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางวาเลย หลังนี้ราคาเปิดมาที่ สามล้านสามแสน บาทนะครับ สามล้านสามแสน บาทต่อรองได้ รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆ ดูรายละเอียดกันต่างๆก่อนนะครับ นี่ครับ แถมของแถมให้เพียบเลย แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ แอร์ เคาน์เตอร์ครัว ผ้าม่านทั้งหลัง ตู้เสื้อผ้าสองตู้ครับ ที่นอนเตียงสามชุดเลยครับ สามชุด สามห้องเลย ชุดละห้องนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ภายในก็ตกแต่งอย่างดี ฝ้าหลุมตีคิ้วอย่างดี โคมไฟอย่างสวย มีพื้นที่รอบๆบ้านให้ด้วยครับ ปูกระเบื้องยันกำแพงเลยด้านหลัง ไว้เป็นลานซักล้างสบายๆ ไม่แฉะ ด้านหน้าก็มีพื้นที่เหลือๆครับ ไว้จัดสวนหย่อมปลูกสวนผลไม้ทานได้เลยนะครับ จัดสระน้ำพูลวิลล่าเข้าฟินๆเลยทีเดียวครับ ราคานี้ สามล้านสามแสน บาท เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางวา แถมศาลาไม้แท้ให้อีกหนึ่งหลัง พิกัดครับ อยู่แยกเกษมพล ตำบลพลูตาหลวง อืม อืม ชลบุรี จังหวัดชลบุรีนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วย เหมาะทำบ้านเช่าพูลวิลล่า บรรยากาศดี น้ำไฟสะดวกนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ